จังหวัดร้อยเอ็ด ขับเคลื่อนมติคณะรัฐมนตรีด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และการรู้เท่าทันสื่อ วันที่ 24 ธันวาคม 2567 ณ ห้องประชุมกันเกลาศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพราชภัฏกรีนวิว มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม โครงการขับเคลื่อนมติคณะรัฐมนตรี ด้านการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และการรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งได้รับเกียรติจาก ดร.ธีรรัตน์ พันทวี วงศ์ธนอเนก นายกสมาคมวิทยุและสื่อเพื่อเด็กและเยาวชน พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วิชิต กำมันตคุณ รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ คณาจารย์ ผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยในการประชุมมีการกล่าวถึงความสำคัญของอิทธิพล และการรู้เท่าทันสื่อ ซึ่งได้นำเสนอข้อมูล รวมถึงนักเรียนจากโรงเรียนจตุรพักษ์พิมานรัชดาภิเษกได้สะท้อนถึงสิ่งที่นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งท่านประธานได้มอบนโยบายให้ศึกษาธิการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด บรรจุเป็นแผนปฏิบัติราชการของจังหวัด และให้มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด เป็นสื่อกลางในการสื่อสารเกี่ยวกับโครงการนี้ ขอให้ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญ และขอให้ขับเคลื่อนไปพร้อมกัน อีกทั้งประเด็นการรู้เท่าทันพนันออนไลน์ เนื่องจากพบว่าการพนันออนไลน์ มีทิศทางการเติบโตที่เพิ่มขึ้น และส่งผลให้เกิดผลกระทบต่อประชากร ทางด้านเศรษฐกิจ ด้านร่างกายและจิตใจ จึงได้ระดมความร่วมมือของทุกภาคส่วน ในการป้องกันให้คำปรึกษา และส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด